กรีกและจีนได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมหลายๆแห่งในประวัติศาสตร์โลก แต่ถึงแม้ว่าชาติทั้งสองจะเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณ แต่คนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าอารยธรรมทั้งสองแห่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน ถึงแม้ดินแดนทั้งสองจะรู้ถึงการมีอยู่ของอีกฝ่าย หากแต่ก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลย จริงๆแล้ว ดินแดนทั้งสองแห่งนี้เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกันมาก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ในทุกๆวันนี้กรีกคือประเทศเล็กๆในแถบเมดิเตอร์เรเนียน หากแต่เมื่อยุค 400 ปีก่อนคริสตกาลดินแดนกรีกนั้นมีอิทธิพลมาก กรีกนั้นได้ตั้งถิ่นฐานอาณานิคมไปทั่วเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำ โดยในช่วงปลาย 400 ปีก่อนคริสตกาลอำนาจของกรีกนั้นได้แผ่ขยายไปอย่างสุดขีด เมื่อกองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์แห่งมาซิดอนได้พิชิตจักรวรรดิเปอร์เซียได้สำเร็จ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้ยกทัพมาจากดินแดนกรีกยกมาถึงแม่น้ำสินธุก่อนที่จะเกิดเหตุวุ่นวายในกองทัพทำให้พระองค์ต้องยกทัพกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นานพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้สวรรคตและภายหลังการสวรรคตของพระองค์แม่ทัพของพระองค์ก็ได้ขัดแย้งในเรื่องของผู้ที่จะมาสืบทอดบัลลังก์และทำให้อาณาจักรมาซิดอนแตกในที่สุด เซลูคัส นิเคเตอร์หนึ่งในแม่ทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรของตนเองเป็นที่รู้จักกันในนามของจักรวรรดิชิรุชิตเมื่อมาถึงยุค 300 ปีก่อนคริสตกาลเขตแดนทางตะวันออกของจักรวรรดิชิรุชิตก็เริ่มจะแยกตัวออกจากจักรวรรดิเกิดเป็นอาณาจักรกรีกแบคเตรีย ในที่สุดอาณาจักรกรีกในเอเชียก็ค่อยๆเสื่อมสลายลงและได้ถูกจักรวรรดิพาเทียกับชนเผ่านอกด่านในเอเชียกลางปราบปรามหากแต่ชาวกรีกนั้นยังไม่สูญสิ้นไปด้วยและกระจายไปอาศัยอยู่ตามเมืองกรีกต่างๆในเอเชีย แต่ในขณะที่อิทธิพลของกรีกในเอเชียนั้นเริ่มจะเสื่อมถอยหากแต่อำนาจของดินแดนจีนกำลังเบ่งบาน จินซีฮ่องเต้จักรพรรดิพระองค์แรกของจีนได้รวบรวมดินแดนจีนเป็นปึกแผ่นเมื่อ 221 ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะถึงช่วงเสื่อมถอยมีการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ตามกาลเวลาจนถึงราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินในสมัยราชวงศ์ฮั่นก็ต้องพบเจอกับภัยจากชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือซึ่งก็คือชนเผ่าชงหนู ภายหลังจากการพ่ายแพ้ต่อชนเผ่าชงหนูราชวงศ์ฮั่นก็ตกลงที่จะเจรจาสันติภาพกับชนเผ่าชงหนูแลกเปลี่ยนสันติสุข ความสงบนี้ดำเนินต่อมาเรื่อยๆจนถึงรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นอูเมื่อ 141 ปีก่อนคริสตกาล จักรพรรดิฮั่นอูทรงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปราบปรามชนเผ่านอกด่านเหล่านี้และในรัชสมัยของพระองค์ก็ได้มีการจัดทัพเพื่อรบกับชนเผ่าชงหนูทางเหนือ นอกจากนั้นจักรพรรดิฮั่นอูยังมีพระราชประสงค์จะหาพันธมิตรเพื่อรบกับพวกชงหนูจึงทรงส่งขุนนางที่ชื่อจางเชียนไปเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับชาวเย่จือซึ่งก็เป็นศัตรูกับพวกชงหนูหากแต่ในการเดินทางเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับพวกเย่จือระหว่างทางนั้นจางเชียนถูกพวกชงหนูจับได้และต้องตกเป็นนักโทษของพวกชงหนูอยู่กว่า10 ปี หากแต่ถึงจะเป็นนักโทษพวกชงหนูก็ปฏิบัติต่อจางเชียนอย่างดีและยังหาภรรยาให้จางเชียนอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นจางเชียนก็ยังคงภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นเมื่อเวลาผ่านไป10 ปีจางเชียนก็ได้หนีไปทางตะวันตกและยังคงมุ่งมั่นที่จะเจริญสัมพันธ์ไมตรีต่อชาวเย่จือและได้พบกับชาวเย่จือในบริเวณหุบเขาเฟอร์กานาหากแต่ชาวเย่จือนั้นไม่สนใจจะเจริญสัมพันธ์ไมตรีและได้ตอบปฏิเสธไป ในช่วงเวลาที่จางเชียนพักอยู่ในหุบเขาเฟอร์กานาจางเชียนได้พบกับลูกหลานของชาวกรีกซึ่งบรรพบุรุษได้ตั้งรกรากบริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อ200 ปีก่อน ชาวกรีกที่จางเชียนพบนั้นได้ตั้งรกรากที่เมืองอเล็กซานเดรียเอสคาเตซึ่งเป็นเมืองที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก่อตั้งขึ้นเมื่อ200 ปีก่อน จางเชียนนั้นประทับใจในวัฒนธรรมของเมืองนี้อีกทั้งสุราของเมืองนี้ก็มีรสชาติดีและที่น่าประทับใจมากที่สุดก็คือม้า ของชาวกรีกที่จางเชียนได้พบนั้นมีขนาดเล็กหากแต่แข็งแรงและมีเหงื่อออกเป็นสีแดงเหมือนเลือดและจางเชียนก็เชื่อว่าม้าเหล่านี้จะทำให้กองทัพฮั่นเอาชนะพวกชงหนูได้ เมื่อกลับมาถึงราชสำนักฮั่นจางเชียนก็ได้ทูลกับองค์จักรพรรดิถึงสิ่งที่ตนพบเห็นและยังทูลอีกว่ากองทัพฮั่นจะต้องเกรียงไกรหากได้ม้าสวรรค์เหล่านี้ เมื่อได้ฟังดังนั้นองค์จักรพรรดิจึงทรงส่งทูตเพื่อไปขอซื้อม้าเหล่านี้หากแต่เราทูตที่ส่งไปกลับถูกขุนนางกรีกสั่งประหารชีวิตทั้งหมด เมื่อข่าวการประหารชีวิตทูตมาถึงราชสำนักฮั่นก็สร้างความพิโรธให้พระองค์จักรพรรดิเป็นอย่างมาก พระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้จัดทัพบุกไปขยี้เมืองกรีกให้เป็นผงและยึดเอาม้าทั้งหมดมา แม่ทัพในศึกนี้คือแม่ทัพที่ชื่อหลีกวงหลี ทัพของหลีกวงหลีประกอบไปด้วยทหารราบ 20,000 นายทหารม้า 6,000 นายหากแต่ระยะทางจากแผ่นดินฮั่นไปถึงหุบเขาเฟอร์กานานั้นยาวไกลทัพของหลีกวงหลีต้องเดินทัพเข้าไปยังดินแดนต่างๆและกองทัพพบเจอกับความยุ่งยากลำบากมากมาย กว่าจะมาถึงอเล็กซานเดรียเอสคาเตทัพหลีกวงหลีก็ล้มตายลงไปเป็นจำนวนมากทำให้หลีกวงหลีตัดสินใจถอยทัพ 2 ปีต่อมามีการจัดทัพเพื่อบุกไปตีกรีกอีกครั้ง ซึ่งแม่ทัพยังคงเป็นหลีเกาหลีคนเดิม โดยคราวนี้ทัพหลีเกาหลีมีทหารถึง 60,000 นาย เสบียงอีกนับไม่ถ้วน และทัพของหลีกวงหลีก็เกรียงไกร ทุกดินแดนที่เดินทัพผ่านทหารต่างให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกองทัพฮั่น แต่ถึงอย่างนั้นกว่าจะมาถึงเมืองอเล็กซานเดรียเอสคาเต ทหารของหลีเกาหลีก็ล้มตายไปกว่าครึ่ง และกองทัพกรีกก็ได้ยกกำลังออกจากกำแพงเมืองมาปะทะกับกองทัพฮั่น หากแต่ต้องรีบถอยทัพกลับเข้าเมือง กองทัพฮั่นได้ล้อมเมือง และหลังจากนั้นผ่านไป 40 วัน กองทัพฮั่นก็สามารถทำลายกำแพงเมืองชั้นนอกลงได้ ทำให้เหล่าขุนนางแตกตื่นและรีบหนีเข้าไปยังกำแพงชั้นใน เหล่าขุนนางต่างตื่นกลัว และได้ทำการปลงพระชนกษัตริย์ของตน และส่งพระเศียรไปให้กองทัพฮั่น และตกลงที่จะยกม้าให้แก่กองทัพฮั่น ซึ่งหากปฏิเสธ เหล่าขุนนางก็ขู่ว่าจะทำการฆ่าม้าทั้งหมด และจะขอสู้จนตัวตาย หลีกัวหลียอมตกลง และสงครามม้าสวรรค์ครั้งนี้ก็จบลงในที่สุด จากนั้นหลีโกหลีก็ได้แต่งตั้งขุนนางผู้หนึ่งให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของเมือง และได้เดินทางกลับพร้อมกับม้า 3,000 ตัว และกลับถึงราชสำนักพร้อมม้าที่หามาได้ ในระยะทางกลับบ้านนั้น กองทัพฮั่นยังได้ยึดดินแดนในแอ่งทาริม สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินฮั่นเพิ่มขึ้น และการยึดครองดินแดนในแอ่งทาริมนี้เอง ยังทำให้ราชวงศ์ฮั่นได้รับผลประโยชน์จากเส้นทางสายไหมในเวลาต่อมา สำหรับสงครามระหว่างราชวงศ์ฮั่นและชนเผ่าชงหนูก็ยังคงดำเนินต่อไปเป็นเวลาอีกนับ10 ปี ก่อนจะพิชิตชนเผ่าชงหนูลงในศตวรรษที่1ในที่สุด ถ้าหากคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า